สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็สวัสดีท่านพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านเลยครับวันนี้นะครับในวิชาสังคมศึกษานะครูเก่งจะมาสอนต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับในเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในพารที่2นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับยังจําตารางแผนผังนี้ได้ไหมครับ เป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับประกอบด้วย3ห่วง2เงื่อนไขนะครับคือการเดินทางสายกลางนั่นเองเรามาดูความหมายกันก่อนนะครับประมาทบทวนความหมายจากครั้งที่แล้วนะครับที่รูเก่งอธิบายไปนะครับความพอประมาณนะครับหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากจนเกินไปนะครับโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับที่พอประมาณนะครับความมีเหตุผลนะครับหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลนะครับโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการการะทำน,นั้นด้วยนะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้นะครับของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับความพอเพียง2ประการดังนี้นะครับมีเงื่อนไขความรู้นะครับประกอบด้วยความรู้ความรอบรู้นะครับที่เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งรอบด้านนะครับความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านี้มาใช้พิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติต่อไปเงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องส่งเสริมนะครับประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรมนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญ,ญญาในการดำเนินชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเป็นมานะครับว่าคําว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเอาโดยย่อนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร,รมหาภูมิพลอดุญเดชมีพระราชดำรัสแก่ชาวไทยตั้งแต่ตอนไหนครับปีพศ2517เลยมีใครเกิดทันไหมครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมานะก็พูดถึงอย่างชัดเจนในวันที่4ธันวาคม2540นะครับ ท่านพูดต่อเนื่องมาเลยนะครับแต่มีความชัดเจนเนี่ยในปี2,540นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขวิกฤตทางการเงินในเอเชียในพศ2,540นะครับไม่ทราบวักเรียนชั้นม .1 ในปีนี้เกิดทันหรือเปล่านะปี2,540เนี่ยนะก็จะเกิดวิกฤตการเ,าเงินบาทลอยตัวนะครับเ,เป็นวิกฤตการทางการเงินของประเทศไทยและของเอเชียด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความเป็นมาเนี่ยนักมีนักวิชาการไทยหลายๆคน,นครับได้สแสดงความคิดเห็นเช่นอะไรครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีศาสตราจารย์สเสน่จามริกนะครับศาสตราจารย์อภิชัยพันธเสนและศาสตราจารย์ ชาติทิพย์น่าสุภานะครับโดยเชื่อมโยงแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเข้ากับวัฒนธรรมชุมชนด้านศัพท์นักง,งานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิในทางเศรษฐกิจและสาขาอื่นๆมาด้วยนะครับร่วมกันประมวลเพื่อบรรจุในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่9นะครับจําจตรงนี้ไว้นะครับฉบับที่9นะได้ร่วมบรรจุความว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เข้าไปในฉบับนี้ด้วยนะครับปรัญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยได้รับการเชิดชูจากองค์การสหประชาชาตินะครับว่าเป็นปรัญาที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยและนา,นานาประเทศพร้อมทั้งสนับสนุนใหปป้ประเทศสมาชิกนะยึดเป็นแนวทางสู่การพัฒนาแบบยั่งยืนโดยมีนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์หลายคนเห็นด้วยกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงการบ้านกันก่อนเลยนะครับให้นักเรียนวิเคราะห์บทเรียนที่ได้เรียนมาวันในวันนี้ก็คือครูเก่งอธิบายถึงการส่งการบ้านเนาะว่านักเรียนเนี่ยวิเคราะห์จากบทเรียนแล้วทำการบ้านให้ครูเก่งถูกหรือเปล่านะหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งงานครูเก่งนะโดยการบ้านมีดังต่อไปนี้ให้นักเรียนนะสรุปความหมายของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามบุคคลสําคัญต่อไปนี้นะครับ มีใครบ้างคนแรกเลยที่เราขายไปได้เลยคือคนที่เป็นคนริเริ่มเป็นคนคิดนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนี้คือใครครับพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับปรมมมนาธประพิษก็คือในหลวงร .9 ของเรานั่นเองนะครับอีกท่านหนึ่งคือดรสุเมธต,ตันติเวชกุลและท่านสุดท้ายคือศาสตราจารย์ดรประเวศวสีนะครับ ให้นักเรียนนะสรุปความหมายนะครับให้ไปหาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือจากหนังสือของนักเรียนก็ได้นะครับครูเชื่อว่ามีในหนังสืออยู่แล้วนะครับไปดูซิว่าท่านเหล่านี้บุคคล3ท่านนี้ได้กล่าวถึงความหมายของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างนะต่อไปนะครับมาดูหลักการทรงงานนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ หลักการทรงงานคําว่าทรงงานคืออะไรครับคําว่าทรงงานคือหลักการในการทํางานนั่นเองนะครับในที่นี้เนี่ยหลักการทํางานในที่นี้ครูจะพูดถึงหลักการที่เอามาใช้กับหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับก็มี7ขั้นตอนด้วยกันนะครับคือพัฒนาความพร้อมของตนเองข้อ2คือการพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างครบวงจรข้อ3การพัฒนาตามระบอบประชาธิปไตย 4. การให้และการเสรสละ 5การใช้หลักพออยู่พอกิน 6. การพึ่งตนเองและ7นะครับการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้าร่วมด้วยนะโครงการตามพระราชดำรินักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับโครงการตามพระราชดำริเนี่ยคำว่าพระราชดำริคือดำริหรือสิ่งที่ท่านน่ทรงคิดขึ้นนะครับมีอะไรบ้างครับ เป็นโครงการต่างๆนะครับหัวข้อแรกคือโครงการตามพระราชประสงค์หัวข้อที่2คือโครงการหลวงหัวข้อที่3คือโครงการในพระบรมราชานุเคราะห์และโครงการที่4นะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะครับว่าแต่ละโครงการเนี่ยหมายความว่าอย่างไรบ้างนะครับข้อ1นะโครงการตามพระราชประสงค์หมายถึงอะไรครับก็หมายถึงโครงการ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชประสงค์ให้เกิดขึ้นนะครับคือตั้งใจเลยให้เกิดขึ้นนะครับทรงงานด้วยพระราชทรัพย์และทรงปรึกษานะครับหาหรือผู้เชี่ยวชาญและทดลองจนได้ผลสรุปที่ดีแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนเกิดจากใครครับเกิดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองนะครับใครทําอะไรที่ไหนอย่างไรใครเรารู้แล้วใช่ไหมครับ ทำอะไรครับมีพระราชประสงค์คือมีความต้องการนะครับอย่างไรครับด้วยการทํางานด้วยตัวเองเลยใช้เงินของตัวเองนะครับและก็ปรึกษาหารือผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ไหนครับที่ไหนครับทั่วประเทศเลยนะครับโครงการตามพระราชประสงค์เนี่ยเกิดขึ้นทั่วประเทศเลยนะครับแล้วอย่างไรครับท่านได้ศึกษาจนอะไรครับจนได้ผลสรุปที่ดี ใช่ไหมครับท่านถึงนํามาใช้นะครับพอได้ผลสรุปที่ดีเนี่ยแล้วท่านก็ทรงมั่น,นใจด้วยนะว่าจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริงจึงทรงพระมหาเอเมยนะจงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัฐบาลหรือผู้สนใจรับไปดําเนินงานต่อใช่ไหมครับท่านคิดแล้วท่านประเมินออกมาแล้วว่าโครงการที่ท่านคิดเนี่ยมันดีแน่ๆมันเหมาะสมกับคนไทยก็ให้รัฐบาลเนี่ยไปดาเนินการต่อนะครับ แบ่งเป็นโครงการในเขตพระราชฐานและโครงการทดลองนอกพระราชฐานนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงการที่2กันนะครับเป็นเขา,าเขาเรียกว่าโครงการหลวงนะครับพื้นที่ดําเนินการของโครงการหลวงส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตภาคเหนืออ่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ตามได้เลยนะครับในหนังสือนะเนื่องจากเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวไทยภูเขาซึ่งพระองค์เนี่ย ส่งพระกรุกรุณาที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาให้อยู่ดีกินดีแล้วก็เลิกการปลูกฝิ่นนะครับซึ่งการปลูกฝิ่นเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยที่คนจีนนะได้ลุกลานทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการปลูกฝิ่นเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับพอเลิกการปลูกฝิ่นแล้วก็ต้องเลิกการทำไร้เลื่อนลอยด้วยนะครับอีกทั้งยังทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและบำรุงรักษาต้นน้ำลำธารบริเวณป่าเขา เพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตที่ลุ่มด้านล่างใช่ไหมครับเพราะภาคเหนือเนี่ยเป็นที่กําเนิดน,นะครับของต้นน้ําลําธารต่างๆหลายๆอย่างเลยนะแล้วก็ลงมาสู่ภาคกลางนะครับแล้วจึงจะไหลออกทะเลใช่ไหมครับซึ่งการพัฒนาต่างๆเนี่ยกว่าจะเกิดผลล้วนแต่กินเวลานานาน,นับ10ปีซึ่งชาวไทยภูเขาเหล่านี้เนี่ยได้มีความจงรักภักดีในพระองค์ท่านพร้อมทั้งเรียกขนานนามนะครับพระองค์ท่านว่าพ่อหลวงนะครับ และเรียกสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าแม่หลวงนะครับตรงนี้ขีดเส้นใต้นะครับว่าพ่อหลวงกับแม่หลวงนะครับรวมถึงเรียกโครงการของทั้งสองพระองค์ว่าโครงการหลวงนะครับต่อไปข้อ3านะครับโครงการในพระบรมราชานุเคราะนะโครงการในพระพระบรมราชานุเคราะห์นะครับคือ โครงการที่พระองค์นะส่งพระราชทานข้อแนะนําหรือแนวพระราชดําริให้ไปดําเนินการซึ่งโครงการประเภทนี้เนี่ยจะดําเนินการโดยหน่วยงานเอกชนเช่นอะไรบ้างครับเช่นโครงการพัฒนาหมู่บ้านสาธรกรเนินดินแดงอาเภอทับตะแกจังหวัดประจวบนะครับซึ่งสมโมสรลรตารี่แห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้จัดทํานะครับและดําเนินงานตามพระราชดําริรวมถึงอะไรครับโครงการพรจนานุกรม แล้วก็โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนด้วยนะครับข้อ4ี่นะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะเป็นโครงการที่พระองค์เนี่ยทรงวางแผนพัฒนาและทรงเสนอแนะให้รัฐบาลร่วมดำเนินการตามแนวพระราชดำริปัจจุบันนะครับโครงการตามพระราชดำริเนี่ยเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับตรงนี้ขีดเส้นใต้นะครับ มีลักษณะเป็นโครงการในการพัฒนาด้านต่างๆนะทั้งเพื่อการศึกษาการค้นคว้าทดลองและก็งานวิจัยโดยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยมีทั้งเป็นโครงการระยะสั้นแล้วก็โครงการระยะยาวด้วยนะครับเราทราบความหมายกันแล้วนะครับโครงการพระราชดำริเนี่ยนอกจากมีความหมายดังต้นที่เรากล่าวขึ้นมาเนี่ยขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ มีการาศึกษาข้อมูลจากเอกสารมีการลงพื้นที่จริงก่อนปฏิบัติใช่ไหมครับทั้งนี้เนี่ยพระองค์เนี่ยมีพระราชำดำรัสเกี่ยวกับการดําเนินการอยู่เสมอว่าแนวพระราชดำริของพระองค์เป็นเพียงข้อเสนอแนะซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยควรจะต้องนําไปพิจารณาวิเคราะห์แล้วก็กันกองตามหลักวิชาการด้วยนะครับหากมีความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติจะเกิดคุณค่าและประโยชน์เนี่ย อย่างสูงสุดเลยนะครับอ้าวนะครับสุดท้ายนะหน่วยงานที่มีหน้าที่ประสานงานและประสานแผนต่างๆเพื่อให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยที่รับโครงการไปคืออะไรบ้างครับคือสำนักสานักงานเลยครับคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ น,นักเรียนสามารถไปดูคลิปแล้วก็ดูต่อได้นะครับสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะว่าโครงการแต่และโครงการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ครูเก่งยังมายกตัวอย่างมาให้ดูนะดูนี่นะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยแยกออกเป็นประเภทใช่ไหมครับประเภทต่างๆได้8ปประเภทคือโครงการด้านเกษตรด้านสิ่งแวดล้อมด้านสาธารณสุข ด้านการส่งเสริมอาชีพด้านการพัฒนาแหล่งน้ําด้านการคมนาคมและการสื่อสารแล้วก็ด้านสวัสดิการสังคมนอกนั้นก็เป็นโครงการอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะมาดูโครงการด้านการเกษตรนะครับแนวพระราชดุลิของในหลวงของเราเนี่ยในด้านการพัฒนาประสิทธิภาพด้านการเกษตรจะส่งเน้นในเรื่องของการค้นคว้าทดลองและวิจัยหาพันธุ์พืชใหม่ๆทั้งที่เป็นพืชเศรษฐกิจ เพื่อสมุนไพรรวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับมแมลงศัตรูพืชน,นะครับและพันธุ์สัตว์ต่างๆที่เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นนั้นๆนะซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยจะเน้นให้สามารถนําไปปฏิบัติจริงมีราคาถูกนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีง่ายไม่ซับซ้อนใช่ไหมครับเกษตรกรสามารถดําเนินการได้เองนอกจากนี้ยังทรงพยายามไม่ให้เกษตรกรยึดติดกับพืชผลทางการาเกษตรเพียงอย่างเดียว กพราะอาจเกิดปัญหาอันเนื่องมาจากความแปรปรวนของสภาพดินฟ้าอากาศได้นะหรือความแปรปรวนทางด้านการตลาดด้วยใช่ไหมครับแต่เกษตรกรเนี่ยควรจะมีรายได้หลายๆอย่างใช่ไหมครับนอกเหนือจากการทําเกษตรที่เป็นอาชีพหลักอยู่แล้วในฤด,ดูกาลที่ตัวเองทําใช่ไหมครับ 2. นะโครงการด้านสิ่งแวดล้อมก็ถือเป็นสิ่งสําคัญนะครับที่จะต้องได้รับการดําเนินการแก้ไข ควบคู่ไปกับการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าเพราะยิ่งมีความเจริญก้าวหน้าย่อมหมายถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยจะเป็นวิธีการที่จะทํานุบํารุงแล้วก็ปรับปรุงสภาพทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยนะครับเช่นการอนุรักษ์และการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติดินน้ําและก็ป่าไม้นะครับข้อ3านะ โครงการด้านการสาธารณสุขนะครับโครงการนี้ทำให้ประชาชนในระยะแรกๆเนี่ยเป็นโครงการเกี่ยวกับสาธารณสุขเลยนะครับเพราะพระองค์เห็นว่าประชาชนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยจะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีและส่งผลให้การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยดีไปด้วยนะครับพระองค์จึงทรงให้ความสำคัญกับงานด้านสาธารณสุขเป็นอย่างมากเลยโครงการที่4ี่นะครับ โครงการด้านการส่งเสริมอาชีพนะครับเมื่อได้ดําเนินตามวัตถุประสงค์ของโครงการแล้วเนี่ยจะเกิดการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหลายนะครับท,ที่จีจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยมีการค้นคว้าทดลองวิจัยนะครับเพื่อสแสวงหาแนวทางและว,วิธีการพัฒนาด้านต่างๆที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และกับการประกอบอาชีพของรัษฎรเนี่ยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยให้เหมาะสมกับภูมิภาคใช่ไหมครับเพื่อให้รัษฎรเนี่ยนำไปปฏิบัติได้อย่างจริงจังส่วนโครงการประเภทการส่งเสริมอาชีพโดยตรงนั้นก็มีจํานวนมากนะครับทั้งนี้นะเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้จึงเป็นโครงการที่เกี่ยวกับประเภทการส่งเสริมอาชีพโดยตรงนะครับ ประเภทที่5นะครับโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ํานะครับการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยจะทําเพื่อการเพาะปลูกและการชนลประทานนะครับเป็นส่วนใหญ่นะนับว่าเป็นงานที่มีความสําคัญและมีประโยชน์อย่างยิ่งสําหรับประชาชนเพราะเกษตรกรเนี่ยจะสามารถทําการเพาะปลูกได้สมบูรณ์ตลอดปีเนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นอกเขตชนลประทานนะครับก็คือน้ําจาก อ่าแม่น้ําหรืออครองชลประทานเนี่ยไปไม่ค่อยถึงนะครับซึ่งต้องอาศัยเพียงน้ําฝนและน้ําจากแหล่งธรรมชาติเป็นหลักทําให้พืชได้รับน้ําไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านจึงทรงให้ความสนใจนะครับในการพัฒนาแหล่งน้ํามากกว่าโครงการดําริประเภทอื่นนะครับต่อมานะประเภทโครงการด้าน การคมนาคมและการสื่อสารนะครับโครงการนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโครงการเกี่ยวกับการปรับปรุงถนนหนทางการก่อสร้างถนนนะครับการสัญจรไปมาจะทําให้รถวิ่งได้สะดวกขึ้นนะซึ่งการที่ทําให้อาการขนส่งดีการสื่อสารดีเนี่ยก็จะทําให้เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะครับด้านที่7นะประเภทที่7นะโครงการด้าน สวัสดิการสังคมนะครับจะเป็นโครงการที่ช่วยเหลือราษฎรให้มีที่อยู่อาศัยทำกินนะครับและได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานที่จำเป็นในการดำรงชีวิตซึ่งจะทำให้ราษฎรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกนะครับแล้วก็โครงการด้านอื่นๆนะครับและแก่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่นอกเหนือโครงการทั้ง7ประเภทที่ระบุมาแล้วนะครับเช่นอะไรบ้างครับ ช่นโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพรฒรธรรำริทั้งหลายนะครับโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกนันน้ำทะเลกัดเซะาะรวมถึงการศึกษาการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาที่ดินนะอ้าวเรามาดูใบงานตอนที่สองกันนะครับให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งหัวข้อนะครับจากที่ครูกำหนดให้ด้านล่างนี้นะครับมีอะไรบ้างครับโครงการช่างหัวมัน โครงการแก้มลิงโครงการแกล้งดินแล้วก็โครงการฝนหลวงนะครับให้นักเรียนให้นักเรียนเลือกมา1อันนะครับอะไรก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับโดยพอเลือกมาแล้วเนี่ยให้นักเรียนสรุปเป็นหัวข้อดังนี้ชื่อโครงการชื่ออะไรประวัติความเป็นมาของโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับวิธีการดําเนินงานเป็นอย่างไรนะครับในโครงการนี้นะสถานที่ที่ใช้จัดทําโครงการนี้ คือที่ไหนนะครับและอันสุดท้ายคือผลที่ได้รับจากการทําโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างนะซึ่งกําหนดส่งก็วันเดิมเลยนะวันพฤหัสที่9กันยายน2564นะครับไม่เกิน6โมงเย็นนะแบงงานที่1ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้นะครับวิชาสังคมศึกษากับครูเก่งนะก็จบลงไปแล้วนะครับในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพาร์ทที่2นี้นะครับ เดี๋ยวม .1 เนี่ยอาจจะต้องมีต่อในพาร์ทที่3นะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยยังไม่จบนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะวันนี้ครูเก่งก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ